คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่ให้แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ ไป
โอเคครับผมก็กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมเอสซีพลัสรู้จักเปล่า รู้จักกันเปล่า <laughs> อยู่กันในเกมลุงกำนวยหัวคันนะทุกคนเนาะ Wild West Gold วันนี้ขอจัด bet 30หน่อยละกัน ก็ทุน 10K ฮะไม่อยาก bet สูงจริงๆเกมเนี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าการเข้า free game นี้จะเกลือนะออกไปทางเกลือซะส่วนใหญ่เลยต้องเน้นการ bet อ่ะเข้า feature free game ครับผมสำหรับรอบแรก ถือว่าเป็นเกมที่เข้า feature ง่าย เข้า feature ง่ายแต่ไม่แจกนะ ซึ่งหลายคนเจอ แบบนี้นะ ซึ่งผมก็เจอนะครับผมเข้า feature ง่ายแต่ไม่แจกวันนี้ขอแจกหน่อยละกัน ขอให้แบบ ได้หน่อยละกันนะวันนี้ ลุงกำนวยนะฮะลุงกำนวย กำนวยหัวคาน กำนันหัว พูดไม่ได้ฮะ เดี๋ยวมันจะหยาบไป <laughs> สวยวายถือว่าออกมาดีนะฮะรอช่อง4เท่านั้นเอง ดาวมาเพิ่มก็ได้นะรอช่อง4รอช่อง4นะฮะถือว่าวายออกมาดีนะ แต่ว่าช่อง4ไม่มีเท่านั้นเองนะฮะ ช่อง4มีไหมไม่มีก็หยุดไป อีกกี่ spin อะ โอ้โหอีกแค่ไม่กี่ spin ผมว่าไม่น่ารอดฮะ แต่คือถามว่าเจ๊งไหมก็ไม่เจ๊งเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อไง ถูกไหม <laughs> ตอนนี้เท่ากับเราบวกมาอยู่1,000ประมาณ1,000ไปต่อลูกต่อ จริงๆเกมนี้ถ้าเกิดมันเข้าดีไม่จำเป็นต้อง bet สูงนะบอกเลย ถ้าเกิดวายลงดีบอกเลยว่าสุดนะฮะแต่ปัญหานี่แหละเลยแบบไม่ค่อยอยากให้ซื้อ feature สักเท่าไหร่เนื่องจากว่ามัน ไม่ค่อยจ่ายจริงๆ ซื้อ feature ไปไม่ค่อยจ่ายนะไม่ค่อยจ่ายไม่ค่อยจ่ายวายดีๆคือเรามาเน้นกับการปั่นเข้าดีกว่าเพราะว่าการปั่นเข้ามันก็ไม่ได้ยากนะผมว่า ใน100 spin น่ะมันอาจจะมีสักครั้งแหละสักครั้ง2ครั้งหรือไม่ก็ใน200 spin น่ะมันมี feature อยู่แล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะผมรู้สึกว่าผมปั่นก็ ไม่ค่อยปั่นบางที100 spin ผมเคยเข้า3รอบ4รอบติดก็มีนะฮะดาวสัก3ดวงไหมโอเคดาว3ดวงจริงๆด้วยครับผมก็ถือว่าโอเคนะบวกเพิ่มอีก8 spin เปิดนี้อาจจะแตกเลยก็เป็นได้นะเปิดนี้อาจจะแตกเลยก็เป็นได้นะฮะ bet 30ขอหน่อยเถอะนะอย่างน้อยขอบวกสักเท่านึง มาให้ถึง 10K ก็โอเคแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้ขอลุ้น Y ได้ไหมขอ Y มาอีกได้ไหมหรือไม่ก็มาช่อง4ตรงเนี้ยตรงเมาส์ผมเนี่ยอู้สวยครับผมมีคูณ5มาด้วยนะฮะ708เริ่มมีความหวังแบบเรียบๆนะฮะว่ามันจะแตกหนักให้เรา ตราบใดที่ Y ช่อง4ยังไม่ลงก็ ยังไม่มีโอกาสที่จะลุ้นแตกหนักอะเนาะ แต่ถ้า Y ช่อง4ลงเมื่อไหร่บอกเลยว่าสุด ลงแต่ว่าต้องลงแล้วให้มันตรงลายนะเว้ยไม่ใช่ลงมาแล้วไม่ตรงลายนะอันนี้ก็ไม่เอานะ สวยช็อตนี้ได้อีกเท่าไหร่เซนเซไป 1,995 ครับผมมีโอกาสถึงนะเนี่ย อ่ะเปิดนี้ได้นะเปิดนี้ได้ ตอนนี้เราบวกมาคร่าวๆก็คือ 5,500 แล้วนะ แต่ว่า Y จะมาแค่นี้จริงๆเหรอ ขอช่อง4ให้มันตรงลายก็ได้นะฮะ โอ้โหมาเป็นช่อง2เพิ่มไปอีก ถ้ามีช่อง4ให้มันตรงลายนะบอกเลยว่าสุด แล้วมีนายอำเภอช่องแรกนะ เพราะตอนนี้มีคูณ5มีคูณ3แล้วไง ขาดช่องเดียวขาดช่อง4ช่องเดียวจริงๆนะฮะ2 3คือมาแบบแน่นเอียดนะฮะ ขาดช่อง4ที่มันไม่มาให้ แต่ถามว่าแตกเยอะไหมเบ็ด30แตกเยอะนะ ซึ่งเราไม่ได้ซื้อ feature ด้วย ยังไงก็คือกำไรล้วนๆนะฮะ แล้วก็เปิดสุดท้ายทุกคน เสียดายที่ช่อง4ไม่ลงจริงๆอะเนาะ โอ้โห อีกแค่นิดเดียวเราก็จะถึงใช่ไหม หรือว่าถึงไหมถึงแล้วไหม ถึงแล้วแหละ ถึงแล้วแหละทุกคน ผมว่าถึงแล้ว ถึงแล้วจริงๆด้วย สงสัยต้องหยุดแค่นี้แหละ ถือว่าวันนี้ถือว่าโชคดีนะฮะ เบ็ด30ได้อยู่นะ ได้ขึ้นมาอยู่ สวย จึง โอเคทุกคน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะ อยากให้ผมเล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนสามารถบอกได้พูดคุยได้ในคอมเมนต์นะ อยากให้เล่นเกมไหนบอกได้เลย เดี๋ยวจัดให้นะ จะทยอยจัดให้แน่นอน แล้วก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ แล้วก็ อ่านทุกคอมเมนต์ จัดให้ทุกเกมที่เพื่อนๆขอนะทุกคน ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผมไปละ บาย